สวัสดีครับผมบูมนะครับ ก็ไม่ได้มาแคสเกม PB ให้รับชมกันเลยนะครับห่างหายกันไปนานมากนะครับผมก็มาดวลกับพี่ชายอีกเช่นเคยนะครับผมในพอยแบงค์นะครับ ก็เราดวลกันในด่าน Downtown นะครับผมวางระเบิดนั่นเองนะครับ เอาเลยไหมวัยรุ่น
กดเลยครับ
มาวัยรุ่น ก็น้องๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมพี่จะชนะพี่ชายพี่ให้รับชมเช่นเคยนะครับ
เดี๋ยวก็ดูเอาไปเล่น
คือผลมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับน้อง
แต่ความมันน่าจะไหนมานะ
ๆก็ดูเอา
Okay, let's go.
นี่ไม่พี่พวกนี้พี่แทบไม่ได้เข้าเลยน้อง
นะ
อุ้ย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 
อะไรไปเล่นเล่นอะไร
แหม เราก็ให้ไปเกมสองเกมเท่านั้นแหละแหมพูดพูดอย่าได้มาเรียกอะไร
Fire in the hole!
ดูทรงอยู่บีจริงด้วยวะ
โอ้โหเกินไปไปเลย
เห็นป่ะ เวลาพี่เอานิดเอาหน่อยก็ล่วงครับน้อง พี่ไม่รู้จะพูดยังไงมา
All right, let's move out.
นะน้องนายอย่าพูดเลยดีกว่า
โอ้คือถ้าเกิดย้ายพี่พูดเนี่ยคือฝีมือพี่มันเกินมนุษย์มนาเกินไปน้อง พี่ก็ไม่อยากโม้ให้น้องรับชม
มันอย่างนั้นเลยใช่ป่ะ
หายไปไหนอ่ะ กูโดนเรียกเนี่ย อืม
ก็เมาค้างนะครับ
อืม มุมใจได้ ป่ะ
All right,
แน่นอนไปเล่นถ้าเมื่อกี้มันต้องเมาค้างอยู่แล้ว
Headshot.
อุ้ยตกใจเฮียเกินไหม
นิ่มๆครับ
มันเกินไปไปเลย
นิ่มๆครับ
นี่มันอะไรวะฮะ
Okay, let's go.
อย่าตามเยอะเงี้ยอย่าตามเยอะ
Fire in the hole!
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ เจ็บไหมหน้าเจ็บหน้า
เรียบร้อยไง
ไหนเรียบร้อยมึงจะได้ป่ะ
แต่ไว้กับพี่ไว้น้องยังเร็วไปหน่อยมา
Okay, let's go.
Fire in the hole!
โอ้ยมันเกินมาไปรุ่นเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน
เห็นช็อต
แม่ พอแล้วนะครับน้องพี่เล่นมาเยอะแล้วมา พี่เล่นมาเยอะแล้ว
พี่จะแพ้แล้วไงวัยรุ่น
คุณยาเดียวมันได้มา อุ้ย
เรียบร้อย
ไม่เอ็กมาไม่เอ็กยอดมา น้องคุณยาเดียวมันได้
จบแล้ว วัยรุ่น
Red team win.
เฮ้ยมันไวเกินไปไหมอีเกมอะไรเกมอะไร
มาดิมาดิเป็นฟังกดเลยพี่
ฮัลโหลนะครับคือพี่อ่อนให้เด็กมันก่อนคือพี่ไม่ได้เข้านานนี่น้องอ่ะพี่โม้เลยมาคือพี่ไม่ได้เข้านานนะ ถ้าเกิดพี่เข้านี่ คือพี่ชายพี่ไม่ได้พี่สักตัวน้องจริง
Okay, let's go.
โอ้ยเล่น
พูดอะไรหาโม้หรอ
ไหนอย่าโม้เลยดีกว่า
มันดูกัน นะ เกมนี้เจอของจริงแล้วพูดเลย ไอ้หนู อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราออกล่าของจังหวะนี้ นะครับ ลงแล้ว
พูดกันไป
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นะครับพี่ก็กินไป นะนิ่มๆแค่นั้นเอง
All right, let's move out.
โอ้ยเริ่มตัวต่อตัว
ดูเอาดูเอาน้องดูเอา เฮ้ยอยู่ไหนมาไหนมาเอ้ยเด็กมันได้มา
เจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวยังไง
มาไปรุ่น โดนครับโดนครับ
โดนอะไรวะ อยู่ไหนไปเลื่อนนะ อยู่ไหนไปเลื่อนเนี่ย
อุ้ย เด็กมันเอาเลย
แหลมแตก
แหลมแตก อุ้ย
Okay, let's go.
ชนกล้องนะอันซอย
น้องคือนายจะแพ้เราแล้วมันจบภายในแล้วไง
แหมอยู่คนนี้คุณจะดื่มได้มา เอาอะไร หนีดิหนีดิ เก็บหนีครับหนีครับ เอ้ย
Headshot เลือดหลับแรกกดไม่ลงกันที่เอา
แม่ พอแล้วน้องพี่เล่นมันเยอะแล้วจริง พี่เล่นมันเยอะแล้วนะครับ
Move out.
นะ
วัยรุ่นนายจะแพ้เราแล้วนะ
เอ้ยโอ้โหพี่เล่นมาเยอะแล้วจริง อ่อนให้เด็กมันตายใจแล้วเนี่ย เอาทำนะ คนนี้ก็ใส่เลยเมื่อกี้นะ เฮ้ยไม่ตายจริงป่ะ
โอ้ยรุ่นมึงยิงมันโดนอ่ะวะ
คุณยายจำได้มึงโง่ไปดิโง่ไปดิ
ใจเย็นเนี่ย
โง่ไปดิเฮ้ย
แล้วเรื่องนึงกดไปลง
โผล่มาเลยครับโผล่มาเลยครับ เอาโผล่ไปดิโอ้ใจถึงมันนะ โผล่ไปครับ เฮ้ยโอ้เด็กเด็กมันใกล้จริง ผมของกันนะ
โอ้
อุ้ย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 
เรื่อง นึงกดไม่ลง
อุ้ยเยอะ เอายาวได้น้องไม่ออกขึ้นนะ นะ
Okay, let's go.
ตึงมะ
วัยรุ่นมันจบแล้วนะ
มันจบแล้ว คำนี้พี่เป็นคนพูดบางน้อง
เฮ้ยไม่ออกนี่ไหนวะ
นะกระเด็นนะครับน้อง ตกใจเลย
ตกใจเลยวัยรุ่น
แม่งตกใจไป
Okay, let's go.
ตกใจเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ โดนได้ไงวะ เฮ้ยมันโดนได้ไงวะเฮ้ยน้องไม่จะแพ้
Okay,
มันไม่รู้ว่ามันคนละชั้นกันวัยรุ่น
โอ้โหห้องจานเต็มได้มา
Fire in the hole!
เป็นยังไง เป็นยังไง
Mission
ลงไม่ได้ใช้ระเบิดไง
น้องร้องผมร้องไห้ไปหรอก
Let's go.
คือนายเดินมาให้โดนระเบิดเราไงเข้าใจป่ะ
Fire in the hole!
เออเดี๋ยว เดี๋ยววัยรุ่น
นายไม่ต้องหนีมัจจุราชหรอกเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ นายหนีไม่พ้นอยู่แล้วไงไปเรื่อยเข้าใจป่ะ
วัยรุ่นในภูมิใจอะไรวะ
ฮัลโหลน้อง
Okay,
น้อง
ในคลิปตัวยาวเจ้าลงอ่ะ
โอ้สบายของน้องคือพี่ไม่ต้องขยับจริง โดนแล้วป่ะ เอาโผล่ดิโผล่ดิ
โหติดขัดไปหน่อย
เอาไม่โผล่มาบน นี่นะ โผล่มาเลยโอ้คนจริงไม่ยิงครับ เฮ้ยไม่โดนมาเฮ้ย เอางานตัวงานเห็นครับ
ไอ้รุ่นไหนอ่ะ
โอ้โหเนี่ย โอ้โหเนี่ยเพลงก่อนเดี๋ยว
ไอ้รุ่นจะแตก
เฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยไม่โดนโอ้ คือน้องๆแปลกใจครับคือไม่ได้ชนะด้วยฝีมือของพี่เอง
Red team win.
เข้าใจไหม คือพี่ใหญ่พี่ไม่หลอนพี่เองจริงนะ
โอ้ยรุ่น
ไปรุ่นไหนเรื่องภาพนี่มา
ไอ้พวกเป็นมึงเอาไหม
มึงจะทำได้ไหม โอเคครับผมชอบนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ดึงกันแชร์ด้วยผมบ๊ายบายจะมากันนะบาย